ท่านประธานที่เคารพครับกับผมจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็เรียนด้วยความเคารพครับว่าเป็นข้อห่วงใยของเราเช่นเดียวกันนะครับแต่ในประเด็นแรกเลยผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า บริษัทข้ามชาติเหล่านั้นหากเขาเข้าเกณฑ์เจ็ดร้อยห้าสิบล้านยูโรนะครับ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องเสียสักที่ใดที่หนึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะนี้ถ้าเขากินผลประโยชน์ของการที่ได้รับสิทธิประโยชน์ทาง บี โอ ไอ ในประเทศไทย หากเราไม่ออกกฎหมายฉบับนี้เขาก็ต้องกลับบ้านไปจ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ยเราเปิดช่องทางให้เขาสามารถเลือกได้ที่จะจ่ายในประเทศไทยแต่แน่นอนครับว่ากลไกที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยสิ่ง สิ่งหนึ่งซึ่งยืนยันได้นะครับเราก็มองในเรื่องของช่องทางแต่กลไกและข้อตกลงของ บี โอ ไอ เนี่ยนะครับมีข้อจำกัดบางอย่างนะครับเช่น ห้ามการที่เราเก็บภาษี global minimum tax ตัวนี้ แล้วจ่ายคืน direct ตรงไปยังบริษัทนั้นๆคือเป็น direct incentive เนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ห้ามครับซึ่งมีข้อแนะนำมาในเรื่องของการให้เป็นการทั่วไปหรือเป็นการพัฒนาในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานพัฒนาในเรื่องของ อุตสาหกรรมนั้นๆรวมถึงเรื่องของการให้ expenditure based incentive เช่นเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องของการ ใช้จ่ายในด้านที่รัฐให้การสนับสนุนเรื่องของความกรีนเรื่องของความ คาร์บอนฟรีนะครับพวกนี้เราทำได้นะครับตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดเนี่ยก็คงต้องขอความกรุณาท่านจุลพงศ์ว่าสุดท้ายมันไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งกำกับดูแลทั้ง บี โอ ไอ แล้วก็ทั้งเรื่องของกรมจัดเก็บด้วยเนี่ยสุดท้ายก็คงจะมีการประชุมต่อเนื่องตอนนี้ บี โอ ไอ เองก็มีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างอย่างเข้มข้นครับแล้วก็คงจะมีการประกาศออกมาให้ชัดเจนเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ต่างประเทศเนี่ย เขาก็อยากเห็นนะครับแน่นอนเขาอยากมีตัวเลือกว่าจะจ่ายที่ไหนแต่สุดท้ายการเลือกว่าจะจ่ายที่ไร ก็อยู่ที่ว่าเขามองว่าจ่ายที่ไหนแล้วสุดท้ายประโยชน์มันจะเกิดกับเขามากที่สุดนะครับซึ่งเราก็สามารถที่จะดำเนินการเพื่อที่จะ สร้างเหตุและผลประกอบให้เขาตัดสินใจว่าประเทศไทยมีความเหมาะสมที่เขาจะเลือกว่าจะต้องมาจ่ายภาษีที่เรานะครับเพราะเรายังจะต้องมีการพูดคุยกับเขาต่อเนื่องว่าสุดท้ายสิ่งที่เขาสูญเสียไปเนี่ยเราจะสามารถคืนกลับไปในรูปแบบใดที่ไม่ขัดต่อข้อตกลงระหว่างประเทศแต่ในขณะเดียวกันเกิดประโยชน์กับประเทศไทยและสามารถการการจัดเก็บภาษีนี้กลับมาที่เราได้มากขึ้นหากเราสามารถสร้างกลไกนี้ให้ได้ดี หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านไม่ใช่ปัญหา ผมเชื่อว่ามากกว่านั้นด้วยนะครับตรงนี้เราจะต้องทำกันต่อครับแล้วก็ขอความกรุณาถ้าท่านมีข้อคิดเห็นดีๆเนี่ยทาง บี โอ ไอ น่าจะพร้อมที่จะรับฟังทางรัฐบาลพร้อมจะรับฟังท่านในเรื่องของข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ขอบพระคุณครับ